สวัสดีครับ สมชายธรรมใจ รักผึ้งรักท่าปลาครับ วันนี้ผม มีเวลาช่วงบ่ายๆนะครับ ก็เลยมาสำรวจ กล่องล่อผึ้งโพรงป่านะครับ ในพื้นที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลจริมนะครับ อ่า เป็นกล่องที่ผมตั้งไว้ ห่างจาก ลำห้วยที่ไหลผ่านหมู่บ้านนะครับลำห้วยสีเสียดครับ อ่า น่าจะสักประมาณ อ่า ยี่สิบ ห้า เมตรนะครับ กล่องนี้นะครับตั้งไว้น่าจะ สอง เดือนได้นะครับ ก็มาติดตามดูก็ยังไม่เข้านะครับ แต่ว่าวันนี้มาปรากฏว่า มีผึ้งที่น่ารักครับ เข้ามาจับจอง เช่าพื้นที่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องไม้ที่ผมทำจากไม้สะเดานะครับ ที่ท่าปลาเรียกไม้เสลี่ยม ตอนแรกก็กังวลนะครับ คิดว่า จะเป็นไม้ใหม่นะครับ กลิ่นอาจจะยังใหม่ผึ้งก็จะไม่เข้านะครับ เพราะว่ากล่องอื่นเข้าแล้ว แต่ว่า กล่องนี้เนี่ยถือว่าเข้าในช่วงท้ายๆนะครับ ก็เข้าในช่วง ต้นเดือนมีนาคมนะครับ สำหรับ เสาของกล่องนะครับ ผมก็ ทำจากไม้สักง่ายๆนะครับ ป้องกันมดแมงด้วย น้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันขี้โละนะครับ ส่วนฐานเนี่ย ผมก็มีปูนนะครับ มีปูน เทหล่อไว้นะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็กันปลวก นะครับ ก็ดูครับความกล้า ความกว้างของกล่องจะ อยู่ที่ สามสิบแปด เซนติเมตรครับ ส่วนความยาว อยู่ที่ ห้าสิบ เซนติเมตร ความสูง สามสิบ นะครับ ก็ไม้ประมาณ สิบห้า เซนครึ่งถึง สิบหก เซนนะครับ ที่บ้านก็ประมาณหน้าหก นะครับ หก นิ้ว ก็ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ สามารถที่จะเรียนรู้กันได้นะครับ ผึ้งโพรงป่า มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศนะครับ ดูหลังคาครับ มุงด้วยกระเบื้องเก่า นะครับ ส่วนฝาก็ทำจากไม้อัดครับ ไม้อัด สิบ มิลนะครับ ก็เราจะไม่ให้มีรอยรั่วนะครับ ก็ใช้ไม้อัดไปเลยนะครับ สำหรับทำเลแถบนี้นะครับ ก็ เป็นป่า หรือว่าเป็นที่ทำกินนะครับของ คุณยายประหยัด ใจเงินนะครับ ก็มาขออนุญาตท่านนะครับ ด้านหลังเป็น ต้นกาแฟนะครับ ส่วนด้านหน้ากล่อง เป็นลำห้วยลำห้วยสีเสียดนะครับ ซึ่งไหลผ่านหมู่บ้านนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า แถบนี้นะครับน่าจะมีผึ้งโพรงป่าอาศัยอยู่ก็เลยมาตั้งกล่องล่อไว้ แต่ก็นานทีเดียวนะครับกว่าจะเข้านะครับ ตอนแรกก็กังวลอยู่เหมือนกันว่า จะเป็นเพราะไม้ใหม่หรือเปล่าล่าสุดเนี่ยผม เอาฟีโรโมนนะครับที่หมักด้วยตนเองนะครับก็หมักได้เกือบปีนะครับมา ทาด้านใน นะครับทาด้านในตั้งใจว่าจะกลบ กลิ่นไม้นะครับ ก็ได้ผลจริงๆครับพอเรา ทาฟีโรโมนได้ ไม่นานนะครับปรากฏว่า ผึ้งโพรง นะครับเขา มาสำรวจแล้วก็เข้าอยู่อาศัยทำรังเลยนะครับ เป็นความสำเร็จอีกหนึ่งกล่องครับ ถ้าเป็นปีนี้ก็น่าจะเป็นกล่องที่สิบเก้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในพื้นที่ หมู่สิบเอ็ดหมู่สองแถบนี้นะครับ รักผึ้งรักท่าปลาครับสมชายธรรมใจ คนเลี้ยงผึ้งผึ้งเลี้ยงคนคนและผึ้ง รักโลก